เพิ่มเพิ่มเบสนะ อันนี้คือเสียงเสียงแหลมใช่ป่ะ ผมจะลองเพิ่มเบสก่อน
ใช่ หมดเสียงเพลงอีก
มามา ผมเพิ่มเบสมาแค่นี้เออเนี่ย ชัดเลยนะ
อืม
เนี่ย เพิ่มเบสมานะฮะ ฉันว่าตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะ
ช่วยได้เยอะ
อันนี้เพิ่มเบสอย่างเดียวเดี๋ยวจะลองเพิ่มแหลมดูนะ แล้วถ้าคนอยากได้ชุดนี้พี่ไม่ขายเหรอ โอ้นี่ยังยังเปิดหน้าได้อยู่ป่ะพี่
ไม่ได้
หรือว่าติดกาวหมดแล้ว ฮะการคนเปิดนะ
ติดกาวนะ
ลำโพงออนเกียวนี่ ออนเกียวรุ่นอะไรเนี่ย
เกียวรุ่นสองศูนย์อะไร
มีชื่อ มีชื่อรุ่นไหมขอดูข้างหลังหน่อย
สองศูนย์อะไร
ลำโพงออนเกียวนะฮะ ออนเกียวนี่โอ้ยปลั๊กหล่นปลั๊กหล่น นี่นี่ใช่รุ่นมันไหมเนี่ย
ใช่นั่นแหละ
นี่นะ เออ นี่ฮะ serial number นี่มัน serial พี่ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่น
มันรุ่นสองศูนย์สองอะไรไม่รู้อะ
นี่มัน serial ของมันเนาะ อ๋อนี่ไงรุ่นอยู่งี้นี่ นี่ไง โมเดลนี่ไง ดี สองศูนย์นะ
อืม
โอ้ยไม่ชัด สองศูนย์ศูนย์สอง สองศูนย์สอง ดี สองศูนย์สอง ของออนเกียวนะฮะ อันนี้เราจะมาต่อกับมือถือนะไอ้ที่ต่อยังอยู่ไหมพี่ มามาลองฟังกันหน่อย สายต่อ สายต่ออยู่ไหนนี่
อยู่นู่น
ฮะ
อยู่นู่น
นี่เดี๋ยวต่อมือถือเลยงวดนี้
นี่ นี่
อ๋อต้องมือถือไปต่อทางนู้นใช่ป่ะ โอ้โหลากไปยาวขนาดนี้ นี่นะครับอ่ะไว้ที่โต๊ะนะ ถึงไหมเนี่ย มาเปิดปลั๊กหน่อยพี่มานี่ วันนี้อยู่กับคุณชนะกุลนะฮะมาดูแอมป์หลอดกับลำโพงออนเกียวพี่ยังต่อตัวนี้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
เป็นปีใช่ไหม
ปี
ปี มามาลองฟังเพลงกันดีกว่า
เปิดเพลงยัง
ฮะ
อ๋อต้องไอ้นี่ก่อนต้อง warm ก่อน
วอร์มไหม
วอร์ม
วอร์มสักหน่อย ไปแล้วอันนี้มันติดเลยไหมต้องเปิดเนาะตอนนี้มีปีด้วยเนาะ
อืม
ระหว่างวอร์มมาดูข้างล่างกันหน่อยได้ไหมพี่พี่ ที่พี่ต่อเป็นใบวายใช่ไหมมันยกดูได้ไหมเนี่ย มันจะช็อตไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮะ ไฟดูดผมเนี่ย นี่นะ
จะดูด
ก็คือว่า พี่ใช้สายไฟอย่างนี้เลยนะไม่มีวงจรใช่ไหม
อืม
ไม่มีแผ่นโป้งแผ่นปิ้นอะไรเลย เอาแบบว่า
hard hard ไม่ใช่ป่ะไป
ฮะ
hard wire
hard hard wire ใช่ไหม
อืม
ไอใบวายมันคือลำโพงนี่หว่า
อืม
เดี๋ยวนะ โอ้โหนี่ ก็คือเอาสายลากจากจุดนี้ไปจุดนี้ ไอซีตัวนี้เลยใช่ไหม
อืม
หลอดตัวนี้
ตามวงจรมัน
ตามวงจรวงจรที่พี่เอามาจากอ่าญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
ก็คือไป ในเน็ตเหรอ
ในเน็ต
ในเน็ตในเน็ตพี่ค้นคำว่าอะไรอ่ะพี่
ก็วงจรหลอด
วงจรหลอดแค่นี้เองเหรอ มันมาเลยเหรอ
ใช่มันต้องเบอร์หลอดนี้ด้วย
อ๋อเราต้องดูเบอร์ด้วย นะเดี๋ยวผมขอดูวงจรนี้นะก็คือนี่ฮะ เดี๋ยวอีกเทคนิคนะพี่มันจะกระแทกข้างหลังไหม
ใช่
เดี๋ยวนะ
ยกได้ไม่เยอะ
ก็มีตรงนี้เป็นเดี๋ยวทับมือผมนะไอ้สีน้ำเงินคืออะไรพี่ไอ้สองลูกเนี่ย เนี่ย
สี่
ฮะ
สี่
อ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะผมจับให้ละพี่พี่ลองดูนะแล้วสีดำๆเนี่ยพี่เหลืองๆหัวเหลืองๆเนี่ย
อันนั้น หม้อแปลง
หม้อแปลง แล้วนู่นน่ะไอ้ขาวๆนู่น ขาวๆที่มีดำๆบนหัว
ขาวขาว อา
อาเหรอ
ไหนวะขาวขาวเนี่ย
นั่นน่ะไอ้เนี่ยขาวๆสองอันติดกันแล้วก็มีสีดำ นู่นน่ะ ต่อจากไอ้น้ำเงินไปน่ะ
อา
อาเหรอ
ไอ้ดำดำกลมๆนี่ C
ไหนไอ้นี้ใช่ไหม
C ไอเนี่ยไอ้นู่นนะ
สีส้มๆเนี่ยนะ
R เออ
ไอ้สีน้ำเงินนั่นเหรอ
ไอเนี่ยพวกนี้ก็ C R
พวกนี้เหรอ
อืม
ตามค่ามาเลยใช่ป่ะ
R แบบคาร์บอน
แล้วก็ต่อลงมาจากหลอดข้างบนใช่ป่ะ
ใช่
โอ้ยนี่ชัดเจนเลยเนี่ยผมไม่เคยถ่ายชัดขนาดนี้เลยเนี่ย ผมจะล้วงกล้องเข้าไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอล้วงกล้องเข้าไปเลย เออเอาอย่างนี้เลย นี่นี่นี่นะฮะ ล้วงกล้องไปเลย ชัดเปล่าไม่รู้นะผมล้วงกล้องเข้าไปนะฮะเนี่ยล้วงล้วงล้วงไต่เข้าไปมันอาจจะไม่ชัดนะ แต่ไม่เป็นไรโอเค เอาแค่นี้ก่อน โอ้นี่กับหัวเอออึ๊บนั่น กับหัวนะฮะ นี่เรายกใช้มือยกงี้นะฮะเนี่ยเนี่ยผมก็ใช้มือจับเนี่ย ยกนี้เลย ให้ได้เห็นนะฮะว่าพี่เล่นอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้ไฟมันไม่ลงที่พื้นเหรอพี่
ไม่นี่ไง
อ๋อมันมีกรอบไม้ใช่ไหมมี
กรอบไม้นี่ไง
มีไหนตัวนี้
อืม
ลูกลูกยางนี้ใช่ไหม
มัน มันจะมีไอตัว
ผมว่าเมื่อกี้ตอนเราชนกันมันดูดเล็กๆนะ
ไอตัวนี้ไอตัวนี้
อะไร นี่คืออะไร
ไอตัวเนี้ยเป็น ไม่ให้มันลงไม่ให้มันลงที่ตัวแท่นไง
ตัวแท่นเยอะ
เออ
เป็นกาวเหรอ
ใช่
เป็นกาวลอยเหรอหรือว่าไงไม่ต้องลงแท่น
นี่เป็นกาวร้อนมันเป็นที่วาย
เหรอ อืม อึ๊บเผื่อใครอยากจะทำนะฮะ ว่าช่างนะอึ๊บอ่ะ อันนี้ก็มีวอลลุ่มสองตัวอันนี้เปิดหลอดยังปิดแล้ว แล้วหลอดเนี่ยก็ลงข้างล่างเลยใช่ไหมพี่เจาะรู
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเพลงกันนะฮะ หาอะไรพี่
หาตัวนั้นให้ดู
มีแต่ลูกกอล์ฟ ที่ผมต้องเลี้ยงข้าวพี่แล้วเนี่ย เนี่ยมาอธิบายซะละเอียดขนาดนี้นี่อุตส่าห์รื้อให้ดูนะฮะ เราก็เปิดเพลงฟังไปด้วยแล้วกันนะ นี่ฮะ เปิดกับมือถือนะฮะวันนี้ ปกติจะเปิดเครื่องคอมนะ นี่เราเปิดกับมือถือนะฮะ
ถ่ายยังไงแล้ววะ
สักงั้น อ่าเปิดแล้วพี่มาป่ะ
ต้องเร่งเสียง
เร่งแล้ว นี่พี่ปิดตรงนี้อยู่นี่ โอ้ เดี๋ยวเริ่มต้นเลยคลิปเลยดีกว่า อุ้ย อ่าผมไปถูกสายนี่ฮะสายหลวมนะ อ่า สายหลวมสั้นไม่ถึงหาอะไรตั้ง
สายรวมเหรอ
ไม่ไม่ใช่มันไม่ถึงมันมันตก ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
อืม
จะตกไหมเนี่ย โอ้สูงอีกมองไม่เห็น ตรงนี้นะเออ ว่าจะตกไหมเนี่ย ฮะ เอาตรงนี้นี่ พอดีสายมันต่ำเอออ่ะ นี่นะ อ่าโอเค
หาไม่เจอไม่ไปไหน
อันนี้คือปรับทุ้มแหลมเหรอพี่
ใช่
เดี๋ยวนะ
อ๋อไอตัวนี้นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลดเสียงก่อน อันนี้คืออะไร
หึ
อะไรพี่ ไอตัวที่พี่บอกเมื่อกี้เหรอ
ไอ้ที่นี่ไงที่มันติด แล้วเราก็วายอยู่บนเนี้ย ไม่ให้มันมาแตะกับแท่นไง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอาพวกนี้แหละมาวายเข้าไปอุด
อุ๊ย ก็คือว่ามันจะได้ไม่ลงใช่ไหม
อืม
ไม่ลงที่ที่ที่พื้นใช่ป่ะ
ใช่
ที่ที่ เขาเรียกว่าที่แท่นว่างั้นเถอะ
ที่แท่น
เออ ก็คือตรงนี้เป็นสามารถไม่ให้ไฟลงที่แท่นได้ด้วยเหรอ
ใช่
เขาเรียกว่าตัวอะไรพี่
ก็ตัวไอ้ ช่วยวาย
นี่ใช้กับเครื่องเสียงทั่วไปได้เลยดิอะไรก็ได้แอม
ไม่ได้ ส่วนมากเขาก็ใช้นี่แหละ รุ่นรุ่นโบราณก็ทำอย่างนี้
อันนี้ลำโพงข้างนี้ไม่ดังหรือเปล่า อ่าข้างนี้ดัง
ไอ้นี่ไง
ไม่แน่นป่ะอันนู้นไม่แน่นแจ็คใช่ป่ะ
แจ็ค
ไหนอะแจ็คผมอยู่นู่นนะพี่ ลองขยับ อ่ามาละขยับไป เออใช่ใช่ แจ็ค กรอบผมแน่เลย
มาปะเออ ก็
มาอยู่นะ กรอบผมไม่สุด อันนี้พี่
มาเบา
พี่ฝากฝากถือก่อนถือถ่ายไปก่อนนะผมจะได้เอากรอบออกนี่ นี่นะ กรอบมันไม่กรอบมันไม่ถึงนะครับนี่เอากรอบออกเลย มันเสียบไม่ถึง อ่ะ ตรงนี้ก็สาย หยิบไปนู่น
ๆลงลงยังอยู่
ถึงไหม
เดี๋ยวผมฝากไปใบอาทิตย์ที่แล้วลืม
ครับผม อ่า ออกไหม ออกละ
เออ
สายมันหลวมนะฮะ อันนี้ผมตั้งไว้ เป็นแฟลตแล้วกันเนาะเป็นกลางๆ แต่ว่าผมอันนี้ผมลดหมดเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรพี่เสียงทุ้มเสียงแหลมเหรอเบส
ทุ้มเสียงแหลม
อันนี้ถ้าปรับแฟลตใช่ป่ะ
เออ
ปรับแฟลตไว้นะ
อืม
ได้ไหม นี่ชุดนี้พี่ลงทุนเท่าไหร่เนี่ย
หมื่น
หมื่นหนึ่ง ชุดใหญ่เลยเนี่ยถือว่ากี่แอมป์อ่ะพี่
เจ็ดวัตต์ได้มั้ง ข้างละเจ็ดวัตต์
เจ็ดวัตต์เหรอเอาแล้วลำโพงมันไหวเหรอ
ไหว ลำโพงนี่มันต้อง ห้าสิบวัตต์นู่น
อืม ปกติปกติถ้าไม่เสียบตัวนี้มันเข้าตัวนี้โดยตรงใช่ป่ะไอตัวนี้เอามาทำอะไรอ่ะพี่
เพิ่ม เพิ่มเสียงไง เสียงแหลมเสียงทุ้ม
เหรอ อันนี้ทำไมมันเปลือยอย่างนี้เหรอ หรือไงมันไม่มีกรอบเลยเหรอ
มันใส่ไม่ได้ว่าโมโมมันไปไง
เออ ทำ
ธรรมดาตัวนี้เป็นไอซีเฉย
อ่าฮะอันนี้พี่มาโมจับได้ไหมเนี่ย ดูด
ดูด
ไม่ดูดนะไม่ดูดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเนี่ยฮะ อันตัวไหนเบสนี่ตัวนี้เนาะ เพิ่มเบส เออ เบสมาเลยเนาะเดี๋ยวผมลองแฟดไว้ก่อนนะจะได้ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยเนาะ
อืม ช่วยเยอะ
ถ้าถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้เสียงจะเป็นยังไง
เสียงมันก็ตามที่ออกมาเลยไง
มันมันมันอย่างนี้เลยป่ะ
เสียงเสียงตามที่ออกมาแบบ
อ่ะ อ่ะอย่างนี้เราปรับแฟดไว้เนี่ย
เนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่มีเลยก็จะเป็นแบบ แบบอย่างเงี้ยเนี่ย
แบบนี้ใช่ไหม
อย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวนะ
แบบไม่มีอะไรเลยไง
อันนี้คือไม่มีสมมุติว่าไม่มีตัวมัน
เออ
ตัวนี้อ่ะไม่มีตัวนี้คือตัวนี้เสียงจากแอม
ใช่
อย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
อ่ะลองดูนะฮะ นี่มีคนเขาถามว่าถ้าเกิดพี่ทำขายพี่ทำไหมเนี่ย ตัวนี้ก็ทำมาเกือบยี่สิบปีแล้ว อ่ะ ก็ถ้าเกิดทำ ขายพี่ทำแต่ต้องรอยี่สิบปีใช่ป่ะ
ไม่มันหาหลอดไม่ได้ดิ
เออ เฮ้ยแต่นี้ก็เสียงโอเคนะเสียงมันออกแฟดๆดี เหมือนมอนิเตอร์
มันหาหลอดไม่ได้หาหลอดยาก
อือ อันนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเพิ่มเบสนะ อันนี้คือเสียงเสียงแหลมใช่ป่ะผมจะลองเพิ่มเบสก่อน
ใช่ หมดเสียเพลงอีก
อ่า มามา ผมเพิ่มเบสมาแค่นี้เออเนี่ย ชัดเลยนะ
อืม
เนี่ย เพิ่มเบสมานะฮะ ฉันว่าตัวเนี้ยช่วยได้เยอะเลยนะ
ช่วยได้เยอะ
อันนี้เพิ่มเบสอย่างเดียวเดี๋ยวจะลองเพิ่มแหลมดูนะ แล้วถ้าคนอยากได้ชุดนี้พี่ไม่ขายเหรอ ฮะ เออ ไม่ขายนะฮะเพราะว่าทำแกทำฟังไว้นะฮะทำแบบ น่านะ แต่มันยังไม่เคลียร์นะ อันนี้เราเพิ่มเบสไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะเพิ่มเสียงแหลมดูนะเอาให้เคลียร์ นะเคลียร์ขึ้นนะ
เออ
นี่นะฮะ นี่เราตั้งเราตั้งเสียงเป็นแฟลตไว้เนาะ เสียงกลางๆไว้เนี่ยปิดอันนี้คือข้างนี้ นี่คือข้างนี้ อ่ะอันนี้ก็คือข้างนี้
วอลลุ่มวอลลุ่มซ้ายขวา
อ่าเนี่ย volume ซ้ายขวาแอมป์หลอดต้องเป็นอย่างนี้ครับพี่ซ้ายขวาจะต้องมี volume
ใช่
ใช่ไหมซ้ายกับขวาจะไม่มีที่ปรับคล้ายๆกับอะไรนะ
ไม่มี balance
ไม่มีไม่มีหนึ่งไม่มี balance สองไม่มีไม่มีทุ้มแหลมใช่ป่ะส่วนใหญ่แอมป์หลอดจะเป็นอย่างนั้น
อืม
คือทุ้มแหลมเราต้องมามาเพิ่ม pre เอา ใช่ป่ะก็คือต่อจากต่อจากโทรศัพท์มาเข้า pre ก่อนแล้วจาก pre เอาไปเข้าตรงนี้
เพราะบางคนเขาเขาไม่ฟังพวกอย่างนี้เขาฟังพวกเพลงแบบ
เพลง
เพลงบรรเลงเอื่อ่ยๆใช่แล้วก็
เอ อเพลงเพลงสากลเพลงไทยเดิมเครื่องสายอะไรอย่างนี้นะ
มันจะออกพวกเสียงคนร้องได้ดีกว่า
อ่า เสียงคนร้องจะชัดเนาะ
ใช่ถ้าเป็นเสียงคนร้องจะชัด
ใช่ เนี่ยถ้าเกิดเป็นเสียงกีตาร์หรือเสียงเครื่องสายอะไรที่เป็นเสียงกลางเยอะ
มันจะมีเขาบอกว่ามันจะมี harmonic
ๆอ่า
ในเนี้ยมันจะสั่นพวกเครื่องสายให้ดีขึ้น ฟังแล้วมัน
อ่าเนี่ยผมเปิดเบสสุดเลยนะ
ฟังแล้วมันเพราะกว่าแอม พวกมอสเฟต
อันนี้อันนี้เป็นถือว่าเป็น pre ใช่ป่ะ
ใช่
และแดงๆนี้คือแสงมันหรือว่าแสง แอล อี ดี อ่ะพี่
แสงหลอด แสงไส้หลอด
อืม ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะเนี่ย นะก็โอเคนะผมว่า อันนี้ยังขนาดยังไม่ค่อยได้ warm นะ ถ้า warm ไปนานกว่านี้อีกสักเปิดอีกสัก สักสามสี่เพลงนะ มันจะไปดีกว่านี้นะนุ่ม มันจะมันจะชัดกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ หลอดมันจะปวกกินใช่ไหม
ฮะ
ปวกกิน
ปวกกินหลอดด้วยเหรอพี่พูดไปเล่น
จริงมันกินกล่องอะ
กินกล่องแต่อันนี้มันไม่ได้กินหลอดมันเป็นขี้มันใช่ไหมล่ะ
ที่มันไง
มันกินที่กล่องใช่ไหมกินที่กล่องแล้วมันติดมาที่ข้างหลอด
เออ ใช่ หลอดมันต้อง เกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ยหลอดมันอะ
โอ้ปวกจะกินหลอดไฟนี่นะ
มันกินกล่องไง
ใช่ไหม กินกล่องใช่ไหม แต่มันก็คนละ feel นะสสมมติถ้าผมเอาอันนี้ออก
บางคนก็ชอบแบบไม่มีปี
ใช่ใช่ใช่ ผมว่ามันกังวานดีนะ เนี่ย โอเคนะ เนี่ย เสียงกลางมันเยอะนะ
ใช่
เสียงกลางเสียงแหลมมันเยอะ มีเบสซะหน่อยนะ
มันดีเนี่ย มันต้อง จริงๆมันต้องให้เนี่ยลำโพงเข้ากับมันด้วย ถ้าลำโพงห่วยๆมันก็ไม่ออกนะเพราะวัตต์มันน้อย
ใช่ไหม บัตรมันน้อย
นี่มันลำโพงมันตอบสนองดีไง
เออเออออนเกียวเนาะ แหมสุดยอดนะฮะ ฝีมือคนไทยนะฮะฝีมือไทยประดิษฐ์ยี่สิบปีได้ตัวหนึ่ง ยี่สิบปีนี่คือสะสมหลอดนะ สะสมหลอดมาตั้งนาน ถ้าใครอยากได้อีกตัวหนึ่งก็ต้องรอยี่สิบปีนะ <laughs> อย่างนั้นป่ะ
หาหลอดหาหลอดไม่ได้เลย
<laughs> อืม
นี่มีแต่หลอด
เป็นเป็นเป็นหลอดรุ่นเก่าใช่ป่ะ
ที่หลอดจีนหลอดรัสเซีย
อืมอันนี้หลอดจากไหนพี่
อันนี้หลอดของอังกฤษ
นี่เหรอ
อืม
มันมียี่ห้อไหม
มันเป็นอะไรนะรุ่น เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเบอร์มัน
นี่เหรอ เบอร์อยู่ที่หัวใช่ไหม
มันเป็นหลอดมาสด้า
อ่าฮะ
มาสด้าอะไรสี่สิบสี่รู้จำไม่ได้
โอ้โหนี่นะ นี่เรามามาชมแอมหลอดไทยประดิษฐ์นะฮะบวกกับลำโพงมือสองออนเกียวนะฮะ มือสองนะพี่ลำโพงเนี่ย
อืม
อืม อ้าว มือถือผมกระเด็นไปไหนอ๋อมีโฆษณา ไป นี่เราเปิดต่อกับมือถือนะฮะตรงนี้ พอดีผมต้องเอาเคสออกเพราะว่าเคสมันทำให้อันนี้เสียไม่สุดเนาะ
อืม
สมกับเป็นโต๊ะช่างจริงๆเลยนะ นะ มันต้องลกอย่างนี้ไงคงความเป็นเอกลักษณ์ ลองลดเสียงตรงนี้นะ เรามาเพิ่มตรงปีได้ไหม เออตอนเพิ่มตรงปีทำไมมัน มันเหมือนมันกังวานเนาะ ปีมันช่วยขยายด้วยนะ
ช่วยขยาย
นี่เราลดเสียงลง เนี่ยเราลดเสียงลงนะเพิ่มที่ปี โอ้ช่วยเยอะเลยเนาะ
ช่วยให้มันดังขึ้น
มันเพิ่มไอ้ภาคขยายด้วย
เพิ่มแรง
อ๋อเพิ่มจากต้นหมายความว่าต้นฉบับมา
ใช่
มาเข้าตรงนี้แล้วเพิ่มขยายมาแล้วมาเข้านี้ต่อ
ให้มันแรงขึ้น
อืมแรงขึ้นนะ ใครสนใจก็ไปดูได้นะปีนี้ซื้อจาก Lazada ใช่
เออ
แต่พี่ต้องเอามาโมอีกนี่ ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วใช้ได้เลยใช่ป่ะ
ใช่
พี่เอามาใส่
ก็ซื้อมา เสียงมันก็โอเคอยู่
แต่พี่พี่มาใส่เยอะเลยนี่
เดิมๆอ่ะ แค่สองตัวนี้
มันช่วยอะไรพี่สองตัวนี้
ช่วยให้เสียงดีขึ้น ถ้าถ้าไม่ใส่สองตัวนี้รุ่นใหม่มันก็ตัวเปลี่ยน ไอ ซี ใหม่ตัวละ
อืม
สี่ร้อย
อืม
สองตัวแปดร้อย
เออ มันก็ทำให้มันเสียงดีขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่
สำคัญคือมันปรับทุ้มแหลมได้ตามใจคนที่ชอบก็คือว่า ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
บางทีถ้าอันเนี้ยมันมันมาเดิมๆเลยคือเสียงไงก็ปรับไม่ได้
แต่ไอตัวเนี้ยไอไอกระป๋องสองตัวเนี้ยเป็น ของอเมริกา
เออ
ไอซีอเมริกาแท้เออเก่าเก่าเก็บ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
เขา
ปกติถ้าเกิดของมันมาคือจะไม่มีสองตัวนี้
ไม่มีเป็นไอซีแปดขาตัวเล็ก
อืม
ๆนี่เขาเอามาโมไงก็เลยเห็นเขามาโมแล้วอะ
อืม
มีอยู่ก็เลยเอามาทำมั้ง
ก็เลยเอากล่องออกเลย
เออ